สวัสดีค่ะ พบกับนุชนะคะจาก Auto Society ค่ะ แล้ววันนี้นะคะนุชได้มีโอกาสอยู่กับเจ้าสุดหล่อคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo GR Sport นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเขาออกแบบมาใหม่นะคะ โดยเขาเน้นการที่เอา ดี เอ็น เอ ของรถแข่งออกมา ซึ่ง จี อาร์ เนี่ยย่อมาจาก Gazoo Racing ค่ะ ซึ่งเป็นทีมแข่งของ Toyota และคันนี้นะคะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากการแข่งขัน World Rally Championship ค่ะ ซึ่งเป็นการแข่งขันรถยนต์นะคะระดับโลก สิ่งที่น่าภูมิใจของคันนี้นะคะ ก็คือผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์คันนี้เป็นวิศวกรชาวไทยสองท่านค่ะ แล้วก็มีการเปิดตัวที่แรกของโลกอยู่ที่เมืองไทยค่ะ จะมีการผลิตและส่งออกไปขายทั่วโลกค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ในตัวรุ่น Toyota Revo GR Sport เนี่ยซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเขาท็อปกว่าตัว Rocco นะคะ จึงทำให้ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บางคนนะคะเริ่มมีข้อสงสัยว่าทำไมกระบะสมัยนี้ถึงราคาเกินล้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายนอกภายในแล้วก็feeling การขับขี่ของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะสำหรับการขับขี่รถคันใหญ่ๆว่าจะตอบโจทย์หรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ จะไปขับกันนะคะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงภายนอกของเขาก่อน เริ่มจากตัวด้านหน้าเลย ตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยค่ะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตัวรังผึ้งเนี่ยตัวนี้เขาจะดีไซน์ใหม่ค่ะ จะเป็นตัวช่องอากาศนะคะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปที่เห็นได้ชัดก็คือโลโก้ตรงนี้ที่จะเป็นห่วง Toyota เนี่ยจะไม่มีแล้วจะมีคำว่า Toyota แทนนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหน้าค่ะ เพราะว่าคันนี้เขามีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าเขาจะตกแต่งให้มันเป็นสีดำเมทัลลิกค่ะ ดำเงานะคะ ตัวกันชนก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตกแต่งสีดำเมทัลลิกค่ะ เรามาดูไฟกันบ้าง ไฟตัวนี้นะคะเป็น แอล อี ดี Projector ค่ะ ถัดลงมาก็จะเป็นนี่ไฟตัดหมอก ซึ่งเขามีการดีไซน์ตัวกรอบของไฟตัดหมอกใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะซุ้มล้อค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งสีดำค่ะ เป็นดำเมทัลลิกนะคะ อยู่ตรงนี้เพิ่มความโดดเด่นและความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะเรามาดูที่ล้อกันบ้างนะคะ ล้อตัวนี้นะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ สีดำค่ะ ตกแต่งด้วยสีเทานะคะ แล้วตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่เลยคือเขาเรียกว่าดีไซน์ GR Sport นะคะ ด้านในค่ะมันจะมีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงอยู่นะคะ แล้วก็มีตัว GR Sport นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถมากขึ้นเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงาสีดำ metallic นะคะ แล้วก็ด้านล่างเขาจะมีกล้องค่ะ เป็นมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็เขาจะมีไฟเลี้ยวที่ฝังอยู่ในกระจกนะคะ กระจกอันนี้จะเป็นพับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าช่วงที่เราปลดล็อกหรือว่าล็อกรถเนี่ยเขาจะไม่พับอัตโนมัตินะคะ เราต้องกดในรถค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะมีโลโก้นี้เลย จี อาร์ ค่ะ ถัดมานะคะ จะมีสติกเกอร์ค่ะ ที่เขาเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ คันนี้สีแดงเขาจะติดสติกเกอร์สีดำกับสีขาว แต่ถ้าเป็นรถสีขาวหรือรถสีดำเนี่ยเขาจะติดสติกเกอร์สีแดงกับสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดค่ะ บันไดสำหรับเราก้าวขึ้นนะคะ มือจับสำหรับทั้งสี่ฝั่งเลยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนกุญแจเนี่ยเขาจะเป็น smart key ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราถือกุญแจไว้เราก็นี่เลยกดเปิดประตูล็อก ได้นะคะ มาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราเริ่มจากด้านบนเลย จะมีเสาอากาศนะคะ แบบครีบฉลามนะคะ shark fin นะคะ แล้วก็ roll bar สีดำขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นสีดำเงานะคะ ไฟท้ายค่ะ ก็ยังเป็นไฟท้ายตัวเดิมเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็มีบันไดขึ้นค่ะ แล้วก็มีไฟเบรก แอล อี ดี นะคะ เป็นดวงที่สาม โลโก้ Toyota อันนี้เป็น Hilux Revo รุ่น GR Sport นะคะ สติ๊กเกอร์ตกแต่งด้านหลังค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝาท้ายนะคะ สีดำด้านนะคะ แล้วด้านหลังจะมีกล้องมองหลังด้วย ไฮไลท์ของเขานะคะ เขาจะมีตัวสปริงค่ะ ที่สามารถให้เราเปิด และปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวค่ะสำหรับผู้หญิงก็ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะว่ามีอะไรที่ใหม่ เราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยดูจากเบาะก่อนก็ได้ค่ะ เบาะนะคะเป็น เป็น suede นะคะ ซึ่งจะเป็นหนังกลับนะคะ สลับกับตัวหนังเทียม แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะคะ ทรงเขาอาจจะเป็นแบบทรงสปอร์ตนะคะแต่เขาจะมีแบบนี่โอบกระชับลำตัวให้นั่งสบายนะคะ แล้วก็เขาจะมีโลโก้ตรงนี้ จี อาร์ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เบาะเขานะคะ ถ้าเป็นฝั่งคนขับเนี่ย เราสามารถปรับได้ไฟฟ้าทั้งหมด หก ทิศทางค่ะ ถ้าเป็นฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็คือจะต้องปรับมือค่ะ มาดูที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เขาจะตกแต่งด้วยด้ายสีแดงนะคะ แล้วตรงตรงหัวของพวงมาลัยเนี่ย ก็จะมีสีแดงอยู่ เอาไว้คอยบอกเราว่าวงล้อค่ะ เราหันไปทางไหนนะคะ ตัว แถบสีแดงเนี่ยก็จะไปตามนะคะ แล้วก็ด้านล่างของพวงมาลัยเนี่ย จะตกแต่งด้วยนะคะ เป็นสีเอ่อ smoke silver นะคะ ออกเป็นแนวสีเทาค่ะ แล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ ค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ ด้านซ้ายทั่วไปก็คือเราจะควบคุมนะคะ หน้าจอ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพวก ควบคุมหน้าจอ cockpit ตรงด้านหน้าของคนขับนะคะ ด้านล่างถัดลงมาจะเป็นตัว Cruise Control เพราะคันนี้เขาจะมีตัว Dynamic Radar Cruise Control นะคะ หรือว่าตัว Adaptive Cruise Control ค่ะ ซึ่งแปรผันตามคันหน้าค่ะ เพราะเขามีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องรอบคันนะคะ ตัวของพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีตัว Paddle Shift ถ้าเราขับขี่ด้วยเกียร์อัตโนมัติอยู่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเพิ่มความสนุกสนานในการขับนะคะ เราก็ใช้เกียร์ Paddle Shift ตรงนี้ได้นะคะ มาดูคอนโซลค่ะ คอนโซลของเขานะคะจะเป็นพลาสติกนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำ metallic แล้วก็สีเทานะคะที่เป็น Smoke Silver นะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นตัวจอค่ะ ตัวจอตัวนี้เป็นตัวจอ touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แต่ว่าต้องเสียบสายค่ะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นควบคุมแอร์ค่ะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ใกล้ๆนะคะ ตัวแอร์ตัวนี้จะเป็นตัวระบบการขับขี่ของคันนี้ ซึ่งคันนี้เขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นสี่คูณสี่เนี่ย ก็คือเขาจะมีระบบการขับขี่แบบ off road นะคะ four high four low นะคะ ถัดลงมานะคะก็จะมี power outlet นะคะ ตัวนี้ให้มีให้เราถึง สอง จุดค่ะ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ซึ่งอันนี้ช่วยในการลงทางชันนะคะ อันนี้ก็ช่วยให้รถอยู่ในเลนนะคะ มีที่วางแก้ว สอง อัน เป็นเกียร์นะคะ ตัวเกียร์ของ Toyota ก็ที่เป็นที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ให้มาเป็นตัวสปอร์ตได้นะคะ โหมดการขับขี่ของคันนี้จะมีทั้งหมด สาม โหมด normal ก็คือที่เราสตาร์ทรถเลย แล้วก็เราจะเปลี่ยนมาเป็น Eco ได้หรือเป็น Power ได้ Power นี่ก็เหมือนกับโหมดสปอร์ตนะคะ เพิ่มกำลังให้รถมากขึ้น ตัวเบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะคะ ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ก็มีช่องเก็บของนะคะ ในนี้จะมี power outlet อีกหนึ่งชุดนะคะ เพื่ออาจจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลัง คันนี้มีแอร์หลังนะคะ แต่ว่าไม่มีจุดเสียบ ยู เอส บี ค่ะ Toyota ค่ะ เขาจะมีตู้เย็นมาให้ อันนี้เขาจะเรียกตู้เย็น เพราะว่าพอเวลาเราใส่พวกพวกนมหรือว่าน้ำนะคะ แล้วก็ขับรถไปเนี่ย ตรงนี้แอร์เขาจะเป่ามา แล้วก็ทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยค่ะมีความเย็น มาดูด้านบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะอ่าของใส่แว่นกระจกมองหลังนะคะ ที่ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ นี่ ตรงนี้เขาจะมีนี่ มีกระจกให้นะคะ แต่ไม่มีไฟค่ะ มาดูด้านนี้บ้างด้านนี้ไม่มีกระจกค่ะ เขาคงคิดว่าทำมาให้ผู้ชายเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้มีกระจก ไม่ได้คิดว่าผู้หญิงจะมาขับ รวมๆด้านในรถก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ ว่า feel การขับขี่ที่ว่าเขาเซตมาเป็นแบบนักแข่งเนี่ย เป็นรถแข่งจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามานั่งอยู่ในตัวเจ้า Toyota Revo GR Sport ตัวนี้นะคะ เรามาทดลองขับกันนะคะ ก็เครื่องยนต์ของตัวนี้ก็คือเป็นใช้เครื่องเดียวกับ Rocco นะคะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร วี เอ็น Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ สามารถเป็นสปอร์ตได้ แล้วก็ปรับมาเป็นขับ manual ได้ด้วยนะคะ ก็ทำให้พละกำลังเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ และระบบความปลอดภัยนะคะที่ Toyota เขาให้มาในเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็คือใส่ Toyota Safety Sense มาเต็มระบบเลยนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเตือนก่อนการชน หรือว่าดึงเราเข้าเลนนะคะ เป็นตัว lane keep นะคะ ส่วนนี้เราก็จะมี blind spot ด้วยค่ะ ถ้ามีรถมานะคะ ข้างๆเราเนี่ยก็จะมีไฟเตือนตรงกระจกค่ะ และตัวนี้นะคะเขายังใส่ระบบ Dynamic Laser Cruise Control นะคะ หรือว่า Adaptive Cruise Control นะคะ เป็นการผันแปรตามคันหน้าค่ะ วิธีตั้ง Adaptive Cruise Control ของเขานะคะ ก็คือเราเซตตรงนี้เลย เป็นก้านเล็กๆนะคะ อยู่หลังพวงมาลัย เห็นง่ายค่ะ ไม่ได้เซตยากอะไรกดค่ะ เสร็จแล้วก็เซตค่ะ นี่คือด้านหน้า เขาจะมีตัวระยะจับของคันหน้านะคะ เราก็สามารถเพิ่มหรือลดได้ค่ะ อันนี้เราก็เพิ่มนะคะ เพิ่มให้ความเร็วมันขึ้นไป เพราะว่าคันหน้าอยู่ค่อนข้างไกล แล้วก็วิธีออกก็ง่ายๆค่ะ แล้วก็กดลงปุ๊บ cancel ปุ๊บ มันก็หลุดนะคะ พวงมาลัยของคันนี้นะคะ ถ้าเราขับในความเร็วที่ค่อนข้างต่ำ เราจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยมันจะมีความหนักอยู่ แต่ถ้าเราทำความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แบบให้มันเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ ก็คือเขาจะมีความเบาขึ้น แล้วก็จะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนช่วงล่างเนี่ยเขามีการเซตใหม่ มันจะมีเขาจะเซตให้มันค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเขาจะบอกว่า เพื่อที่คนขับเนี่ยจะได้รู้สึกสนุกกับมันเหมือนมันเป็นแบบรถแข่งอะค่ะ ถ้าต้องการที่ถ้าคนที่ชอบรถที่มีช่วงล่างที่นุ่มนะคะ คันนี้ก็ก็ถือว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบความดุดันความสปอร์ตนะคะ ถือว่าคันนี้ค่ะตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงนะคะที่มาขับรถกระบะ แต่อย่างที่บอกก็คือรถเขาเนี่ยพอเป็นรถที่ค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็จะมีทัศนวิสัยที่ดี แต่สิ่งที่สาวๆอาจจะไม่ค่อยชอบสำหรับรถกระบะคันนี้ก็คือพวงมาลัย ถ้าเวลาเราขับที่ความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยเขาค่อนข้างที่จะหนัก ถ้าเราเข้าตามซอกซอยเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วนะคะ ที่เราทำความเร็วที่เกิน แปดสิบ พวงมาลัยเขาก็จะมีความเบาขึ้นค่ะ แล้วก็เขาจะมีความคม ช่วงล่างนะคะ ไม่ได้ ที่เขาบอกว่าเซ็ตมาค่อนข้างแข็งเนี่ย นุชเอามาใช้งานเนี่ยนุชก็รู้สึกว่าเออมันแข็งแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะคะ ก็คือถือว่าใช้งานได้ได้ดีเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้าคันนี้ Toyota Revo GR Sport นะคะ ซึ่งเป็นตัวยกสูงขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ กับรถคันใหญ่ๆ อย่างนี้ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งค่ะ ไม่ได้ว่าจะต้องเอาไปลุยในสนามแข่ง หรือว่าไปลุยออฟโรดอย่างเดียว เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะ ร้านเจมี่คาเฟ่นะคะ ย่านสวนพริกไทยจังหวัดปทุมธานีค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ มานั่งชิลๆถ่ายรูปกับเครื่องดื่มเย็นๆ อาหารอร่อยนะคะ มาได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนุชก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ